โอ้ย
ตีแม่งตีแม่ง
อย่าตี
ฮะ
อย่าตี
อย่าตี
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าไปไม่เป็น เอาตรงนี้
เดี๋ยวให้กูเปลี่ยนตัวก่อน
ช้าว่ะ
ยิงกูที ไอ้ยิงทียิงกูที
เนี่ย
ติดติดติด
ครับ
ครับพร้อม
ฮะ
พร้อมละพร้อม
ยังไม่พร้อมว่ะมันไปต่อไม่ได้
มันอาจต้องกดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
บาย อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกครับขอโทษด้วย มันจะไปยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียว ก็ไม่รู้นะครับงั้น เราก็จะเกรียนกันไป
อ่ะ โอ้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมเป็นตากล้องครับเดี๋ยวช่วยถ่ายข้างหลังเองคนนี้ คือเซิร์ฟผมไม่ค่อยจะดีเน็ต <laughs> ปิงเพื่อน800กว่า ไปเลยรู้ไปดี ไปดีเดินไปดีกลัวอะไรวะ
ไม่ได้กลัวกูแหลก
แล้วโอ้โห แล้วตูไม่อะไรอยู่ตรงนี้นะโอ้ยอุ้ยใจ อะไรอะไร
ตกใจไปเอง
เป็นอะไรบอกหมอสิ
วะ
เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ ถ้าเสียงเกมเบาหรืออะไรเป็นเบาก็ขอโทษด้วยนะครับ
เสียงกูไม่แน่อาจจะเบา
เพราะ ใช่ถ้าเสียงเพื่อนในสกายเบาก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะ เพิ่งหัดแคสเกมนะครับ ขอโทษด้วย
เอ้ยค้างเอ้ยค้าง
ค้างไปหมดแล้วคอมเพื่อนตู ถ้ามีแบบกระตุกหรือแหลกอะไร สักอย่างก็ขอโทษด้วยนะครับ คุณบอสครับเดินไปทางนู้นแล้ว ไอ้ stream player นี่ไม่ใช่อะไรนะอุ้ยอะไรร่วงวะ
อะไรเอ่ย
ทางซ้าย stream player ไม่ใช่ว่าอะไรนะ เล่นแบบ ยังไงเอานงๆแค่นั้นพอ
เฮ้ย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 อะไรอะไรกันขึ้นอะไรกันขึ้น
ไม่รู้ ไปดิ
เสียงอะไรเสียงอะไร
ดี ภาษาอังกฤษอะกูรู้งานออกเอาเลยบอส
เมื่อกี้อะไรโผล่มาจากข้างหลังวะ
ไม่รู้ไม่ก็กูนี่แหละ แม่งโคตรสยองเลย นี่มัน หัวอะไรวะ
อันนี้หัวลิงหัว
หัวคน
คนแล้วก็หัว
ไม่ใช่อ่ะกูว่าเป็นหัวนี่ว่ะ ไอ
ไอ้ตำรวจอะ
NPC อ่ะ แล้วทำไมตรงนี้มันเปิด อ๋อมันเปิด
เปิดประตูครับเปิดประตูครับ
เปิดนะ ไปเลยครับ เฮ้ยยังไม่ได้สำรวจข้างหลังเลยคุณไปสำรวจก่อนสิ ไปก่อนทางนู้นทางนู้นอะไปสำรวจเลย ต่อแล้วครับเปิดนะครับ แม่งเลย กล่อง ว่ะ
โอ้เสียงช่างดังเหลือเกิน
เดี๋ยวกูเข้าไฟกันเลยก็ได้โอ้จักรยาน จักรยาน มีทางไปด้วยว่ะ โบ๊ทเข้ามาดิ
โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้โอ้
สรุปก็คือว่าไปไม่ได้นั่นเองนะครับ
ทางหลอกควายไง
ไปไม่ได้เลยครับหลอกควายครับ ไปเถอะหลอนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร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 
เพื่อนตูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้มานี่ละ วาร์ปไปเลยสิ ใจเย็นครับตากล้องตามไม่ทันครับมันอยู่ในที่มืดครับ
โอ้เฮ้ยตัวนี้ดีกว่า
โอ้โห ไม่น่ายิงเลยกู
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ แล้วจะไปไงต่อ โบ๊ทครับ ไปเลยครับ
เฮ้ยโดนขังเหรอ เฮ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลก เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงตู้ปิดประตูนี่แหละ อุ้ยเจออันนี้
เพราะว่าถังแก๊สอันนี้มันจะระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยไม่เบิดหรอก ไม่มีอะไรไปออกไป เข้าไปอันนี้มันต้องอยู่ในห้องนี้แหละ
แล้วมึงจะขึ้นยังไง
อย่างโง่สิครับ อ๋อเดี๋ยวตายเถอะมึง ขึ้นได้ไหม
เข้าได้ยังวะ
อย่าง เหมือนจะขึ้นได้นะ ก็ไปได้นี่หว่ามันเป็นช่อง ไหนขึ้นเองดิ
โอ้ยค้าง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 อ่ะขึ้น
ขึ้นไม่ได้อ๋อเอาขึ้นได้เว้ย มาเร็ว กด spacebar อีกอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เข้าได้แล้วนะเว้ย
spacebar นั่ง spacebar นั่ง spacebar นั่งแต่ spacebar อีกอะ ผมให้เกียรติคุณไปก่อนเลยครับ
อ่ะเอ้ยค้างค้างหน้าจอขาวขาววะ
เกิ ด อาการแหลก ค้างไม่ค้างไม่รู้นะครับตอนนี้900แล้วครับปิงคุณอะ
ปิดไฟแม่งเลย
อ๋อมันช่างมืดซะเหลือเกิน
โอ้โหโอ้โหมืดมืดมืด
วันนี้จะผ่านไหมครับ เออไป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 
ได้แล้ววะ
ไปเลยไป
อุ้ยเหี้ยตกใจ
ไปดิ โบทวาร์ปนะครับโบทวาร์ป ไปสิ
เสียงอะไร
ไปดิไม่ต้องกลัว มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ไปสิ ยิงสายแตก มันทางยาวมันน่ากลัวนะ
ยาวไม่พอให้มืดด้วยใครปิดไฟใครปิดไฟ
ไม่ได้ตีด
เหี้ยเปิดไฟแม่งก็เหมือนไม่เปิดอะ
ไปสิ จะอยู่ทำไมเดิน
แล้วนึงดิ ค่อยๆเดินกูแหลกเข้าใจไหม
มึงแหลกอ่ะเดินไปตรงๆยาวๆไปเลย
โอ้ย อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยหัวใจ
โอ้ย
บอกแล้วทางยาวมันต้องมีอะไร
เหี้ยเหี้ยแปลก
ตกใจ เฮ้ยตกใจว่ะ โอ้โหแม่งเปิดลำโพงโคตรดังอ่ะ
ถูก
โอ้โหตกใจ โอ้โห
โอ้ยร้อนร้อน
ขณะนี้เวลาประมาณ เที่ยงคืนนะครับ เปิดไฟได้ว่ะโบ๊ทไปทางนี้ก่อน
ไปดิ
เออมึงไปพี่ก็ได้ มัน ทางไอ้นี่นี่หว่า ทางไอ้ที่มันเป็น รูป
ทางเดิมว่ะ
สแมันี่หว่า เฮ้ยจริงๆตรงนี้มันไม่มีคราบเลือดไม่ใช่หรือ
ก็นั่นนะสิ
ไม่รู้ว่ะไปเลย คิดว่าไปแล้วจะตายนะครับ
ไปดิ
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 คุณอะไรกับคุณไปดิ
โอ้โหแหลกแต่เขาเสียงมันลั่นเหมือนกันนะเว้ย
เออไปดิ หลบหน่อยครับ
เฮ้ยคุ้นๆไว้ตรงนี้ ถ้าพลาดได้ผิดมันต้องมีตัวอะไรเดินผ่านมาแน่
ไม่รู้แต่ตอนนี้ผมไม่อยากเดินแล้ว อ่ะจะไปไม่ไป คุณนำก็ได้ตากล้องนำนะเนี่ย รู้สึกว่าแบบนี้เหมือนเคยเห็นใครแคสไปแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนใครเว้ยแบบเนี้ย
ผมว่ามันมีคนแคสไปแล้ว
โอ้โห อย่าลงน้ำดิเหี้ย รอกูด้วย
ผมให้เกียรติคุณครับผมรู้ว่าคุณเก่งครับ ผมให้เกียรติคุณครับคุณเข้าไปก่อนนะครับ เราต้องมาแบบ FBI นะครับไอ้หน่วยสวัสดิ์เข้าไปเลยครับ เนี่ยไปมั่วแต่ถูก
กูเกลียดเสียงประตู
ของที่
ไปไป
ปิดเพื่อเป็นสุภาพ
อะไรวะมิเตอร์ไฟอ่ะ
ไม่รู้สิครับ ช่างมัน ครับ อย่ายิงสิครับผมกลัว
กูเสียว
ไปครับไปครับ ไปครับคุณต้องทำครับตอนนี้ครับคุณต้องเดินออกไปจากห้องนี้ครับ เดินเข้าไปนะครับแล้วหันทางซ้ายนะครับ เดินเข้าไปครับก้มหน้าเดินลงเข้าไปเลยครับแล้วหันซ้ายครับ นั่นแหละ หันขวา หันขวา ซ้าย
โอ้
รู้สึกไงบ้างครับ ผมเห็นตั้งแต่ข้างนอกแล้วอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส อย่ายิงดิเสียว มันคงไม่ออกมาจากภาพใช่ไหมครับ อาจจะ
จะล่วงมาทำไมเราก้มลงไปเอออย่างนั้นแหละ
อุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเอาพี่
เออ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ ปิดดี ปิดประตู
ปิดไม่ได้ คุณต้องออกไป เชิญโชครถบัสรถเบนซ์อะไรนะครับรถเก่งมอไซค์ไปเลยครับ แน่แน่ยังนิ่งยังนิ่ง
เฮ้ยไปเอาไปเอาไปออก
ตากล้องกู
อะไรอะไรขึ้น
ตากล้องนี่ก็หัวใจวาย โอ้โห โอ้
แล้วใครเก๋าใครเก๋าใครเก๋า
เหี้ยเลย ไปสิครับ ไปดี
โอ้ เสียงอะไรวะ
ก็ผมลงน้ำ ไปดี มึงกูไปเองก็ได้ เราต้องตามรอยคราบเลือดไปครับ
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียง คุณบัวครับเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วครับคุณทานนี้คุณเข้าไปมั่ง อ๋อล็อกครับ ตรงจะ เป็นพวกชาวล็อกนี่เองไม่ใช่เป็นพวกอินดี้ ไปหาที่อื่น มานี่
กูเกลียดเสียงน้ำ
มาเหอะเร็วนั้นมันเข้าไม่ได้ อยู่นี่มองอะไรวะ
มันมีกุญแจอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ทำไมมันเข้าไม่ได้
กุญแจที่ห้องนู้นอะมีวะ
ไม่น่าจะมีนะ เอ้ย โอ้โหคุณวิ่งติดกำแพงเลยเนี่ย
อาจจะค้างค้างค้าง
คุณอยากรู้คุณวิ่งกลับไปดูเลยครับเดี๋ยวผมหาห้องอื่นก่อน ไปครับไปครับ นั่นแหละครับผมว่าข้างในนั้นมีกุญแจครับแต่ผมไม่รู้ครับว่าอยู่ไหน มันไม่มีแล้ว
ไปหาดิมึงไม่ได้อะ
ได้ไปแล้วนะ
เปิดเดี๋ยว เอ้ยเปิด
มันเปิดอยู่แล้วครับ ทำไมกุญแจมันดอกมันใหญ่จังครับ มันใช่กุญแจเหรอครับ เนี่ยนะ เนี่ยเหรอโบ๊ทกุญแจ ใช่เหรอ
ไปเอาไป
ทำไมมันใหญ่จังอะ ผมว่ามันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆมันโบ๊ทช้า แน่ได้ด้วย
รอกูด้วย
ไม่ทราบว่าคุณโบ๊ทสามารถตัดต่อภาพได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ต้องตัดต่อสดๆใหม่ๆร้อน
ตรงนี้เลย ไปครับ คือมันถ้าเทปมันยาวผมขี้เกียจมานั่งแบบ ทำให้เทปมันสั้น แล้วมันจะนาน
ๆโอ้
โอ้เอาเลยครับคุณโบ๊ท
บรรดาผีเลย
ผมรู้ครับว่าคุณ เป็นผู้กล้าครับ
กูไม่กล้า
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงปลุกใจนะครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่มีหัวใจเด็ดเดี่ยวไปเลย
ไปเลย
อะไรวะ โอ้ยทางซ้ายกูไม่อยากดูเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้หน้าไอ้ตัวเนี้ยกูเกลียดมาก ไปเลยครับคุณเหลือเลือดต้อง 40% เนี่ยโอ้โห ไม่กลัวอะไรมันแค่พลังงาน แล้ววันนี้กูจะนอนได้ไหมเนี่ย โอ้โหศพโอ้โห นี่มันห้อง ชันสูตรศพชัดๆโอ้โหตาเขียวด้วยมึงไปเลยครับคุณโบ๊ท
ไปดิ
ไปแล้วนะครับไป ไม่มาเลยเหรอ
สู้ๆตองเลย
อ่ะโอเคไปละตามคุณไป
เฮ้ย อะไรวะ
ไปดิ
อะไรล่ะ
โอ้ผมไปแล้วอ่ะไปนั่งเมตรหนึ่งไป
ไปแล้วออกแล้ว
ยางไกลกว่านี้ ไปสิ ไป
มึงก็เข้าด้วยกันดิวะ
ก็นี่ไงเข้าแล้วไปดิ เดินไปดิ
กูรู้จะแค่กู
เดินไปดิมันต้องเข้าสองคนอยู่แล้ว เดิน มึงไม่เดินเลยวะ แน่ยัง
อย่าเพิ่งเลย
ทำใจ อ่ะท่องนะโมสามจบ ตาเขียว ไป
กูเกลียด ไม่อยากเล่นแล้ว
เฮ้ยมันต้องแค้นให้จบครับ เขาจะได้รู้ครับว่าคุณจะเป็นผู้กล้าหาญคนแรกที่สามารถเล่นแบบนี้นะครับ คุณโบ๊ททำอะไรอ่ะ
มันสีมันดูน่าดูดีขึ้น
ผมว่าคุณเอามา เป็นปาร์ตี้ดีกว่าครับ เออนั่นแหละเข้าแล้วครับ
เข้ามา ไอ้เหี้ย
เดินไปแล้วครับสายกลาง ผม
มึงเป็นใครเนี่ย ศพใครเนี่ย
โอ้ยเฮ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 ้ยเจ้าที่แรงนะเว้ย
ฮะ
เจ้าที่เขาแรงนะเฟ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ดีๆก็มุนละ เฮ้ย
อาจจะ
เฮ้ย แผ่นดินไหว
ไม่
โอ้โห
ตัวเอาไม้ไปตีหน้ามันตาย
เอ้ยศพลิ้นฟ้า
เฮ้ยอย่ายิงดิ เฮ้ยมันเป็นเรื่องเองวะ
มัน
เปิด
ตายพวกมัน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  ว่าคืออะไร
แม่งภาพลอยได้ เลดี้
มีแค่นี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้โบทฆ่ากูทำไม
ไหนเราอยู่ไหน
ไม่รู้เปิดไฟไม่ได้มองอะไรไม่เห็น
เราอยู่ไหน
ไม่รู้มันมืด คุณก็ลองตายดูสิครับ ผมลืมแล้วว่าหลอดไฟมันอันไหนวะ
แป๊บนะ โอ้โหขนาดเปิดไฟไม่ยังมืดตึ๊บ มันเดินไปไหนไม่ได้ อ๋อเราโดนขังว่ะ
ก็สรุปภารกิจครับคือ Mission Fail ไม่สามารถอ
เฮ้ย ลองออกมาดิ
อกไปไหนวะ
กดตัววี
โอ้ย อ๋อ
เราไม่เฟลเว้ย
แต่มันเกรียนนะโบท
เราโดนลากมาอยู่ข้างนอก
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
ดังนั้นเราก็ไปที่เดิมของเราดีกว่า
มันต้องมีอะไรอีกแน่นอน มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ในตัวแมปแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แต่ว่าเอาเดินให้ทั่วดิ
จบแล้ว มัน warp เข้านี่อย่างเดียวเลยจบแล้วจบแล้ว
โอ้โคตรมืดเลยมึงดิ
จบแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยว